สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถนะครับนี่รถอเนกประสงค์นะครับคันนี้นะครับมานำเสนอนะน็อตไม่ตีงเลยบอกเลยคันนี้นะครับน็อตไม่ตีงนะครับคันที่จอดรออยู่ตรงนี้ก็คือนะครับ Hyundai H-1 นะครับ Hyundai H-1 เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ปี 2011 นะครับปี 2011 เลยนะ สวยสุดๆนะครับ ที่สำคัญได้รถเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับ ราคาเบาๆนะครับ 400,000 นิดๆนะครับ 400,000 นิดๆเท่านั้นนะครับมาดูมาชมเลยนะครับอ่ะนี่ไหมนะครับ สีสันรอบคันสวยงามนะครับรถอเนกประสงค์นะครับนี่คันนี้นะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องช่วงล่างดีนะครับเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับนี่ไหมป๊าดงามอีหลีเด้ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์อยู่นี่มาเลยนะครับ ใครที่นะเป็นสาวก S1 นะครับรีบมาจับจองคันนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับรถคันนี้นะครับ จอดเทอเลอร์อยู่นี่เด้อ Hyundai H-1 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ปี 2011 นะครับ ราคาเบาๆ 400,000 นิดๆนะครับ 400,000 นิดๆเท่านั้นนะ นี่ไหมนะครับ สวยมากจริงนะครับนี่นะ ตัวนี้นะครับราคามือหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านได้ไหมนี่นะครับมือหนึ่งนะนะนี่ไหมแต่เราขายแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ดูนะนี่นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะ ดูรายละเอียดนะครับเนี่ย คันนี้นะครับรถคันนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานกพิราบ ประตูสไลด์นะครับ ประตูสไลด์เปิดได้2ฝั่งนะครับ เบาะภายในสวยมากนี่ดูเลยนะครับ สีสันรอบคันสวยงาม เครื่องช่วงล่างดีนะครับ เกียร์ออโต้รันดีนะ ไม่มีสะดุดพร้อมใช้งานเลยคันนี้ มาดูทีละส่วนนะครับ มาดูทีละส่วนมาดูส่วนหน้านะ ตัวนี้นะครับ ส่วนหน้าฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยนะครับ กระจังหน้าเดิมนะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมงามอีหลีคันนี้นะครับ เนี่ยได้เกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายเดินทางไกลนี่สะดวกสบายเลยนั่งได้หลายคนนะรถครอบครัวนะครับนี่ไหม เดี๋ยวจะพาดูพาชมทีละส่วนนะครับ นี่ตัวนี้นะ ประตูนะครับ ประตูบานสไลด์นะนี่นะครับ บานสไลด์เปิดได้2ฝั่งเลยนะครับนี่บานสไลด์พูดไหมนี่เปิดขึ้นลงได้นะครับ สะดวกสบายกว้างขวางนะครับมาดูนะภายในนะครับ มาดูทีละส่วนเลยนะนี่นะครับคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะ สวยมากภายในสวยจริงๆนะเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนี่ไหมป๊าดงามอีหลีนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะหนังเดิมนะ ติดมากับรถเลยมาจากโรงงานนะครับนี่ดูเอาคุณนะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะครับดูเลขไมล์ก่อนเลยโชว์ก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับเลขไมล์นะ เลขไมล์แท้ด้วยนี่ เลขไมล์แท้150,000นะ ปี 2011 เลขไมล์แท้150,000นะครับคันนี้นะนี่ถือว่าไม่เยอะนะ ดูพวงมาลัยนะครับนี่ไหม รถไม่ได้ใช้งานเลยนะไม่ได้ค่อยใช้งานหนักนะเนี่ยดูสภาพพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมีฟังก์ชันนะครับ ดูคอนโซลนะ เนี่ยแผงคอนโซลเดิมนะครับตกแต่งเป็นลายไม้ของเดิมโรงงานจอมีให้พร้อมนะครับแอร์เย็นหนาวเกียร์ออโต้ด้วยนี่เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับใช้งานปกติเลยนะนี่แอร์แบ็กคู่นะครับนี่ไหมแผงประตูดูเลยเนี่ยแผงประตูเดิมนะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังกระจกไฟฟ้านะครับสวยมากเนี่ย ดูภายในเนี่ย ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะ3แถวนะครับนี่ดูตรงนี้ก่อนผู้ช่วยนี่ดูแถวนี้ก่อนนะครับเนี่ยแถวแรกนะครับแถวแรกตรงเนี่ยนะครับเบาะหนังสีครีมนะครับสะอาดสวยงามเลยนะ นี่พับนะครับตัวนี้พับได้ดูนะครับดูแถวกลางแถวที่2นะครับดูข้างในหน่อย ตัวนี้นะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามมากนะครับนี่ไหมเบาะมาแบบนี้เลยนะมากับรถแบบนี้เลยนะสวยจริงๆนะครับเนี่ย พูดไหมป๊อดงามอีหลีนะครับเบาะนี่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะเบาะดูสภาพเบาะนะครับนี่ไหมงามคักงามเนี่ยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะนี่ดูฝ้าเพดานนะครับเนี่ยเราใช้เวลานานนิดนึงนะคันนี้รถคันใหญ่นี่จอมีให้พร้อมนะครับนี่จอมีให้พร้อมเลยใช้งานได้ปกตินะนี่จอนะครับพุทธะบืบบาบบืบบาบขึ้นลงพุทธะนะครับใช้งานปกติแอร์นะครับแอร์ราวด้านข้างนะครับพุทธไหมฝ้าเพดานสะอาดสวยงามมากนะ H-1 นะครับคันนี้นะ อุ้ยงามคักงามแน่นะครับรถครอบครัวใครนะครับที่กำลังมองหานะครับที่ต้องการนะครับรถครอบครัวนะครับไว้เดินทางนะครับไปไหนมาไหนเดินทางนี่สะดวกสบายเลยนะอ่ะมาดูนะครับจุดที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูพาชม นี่มาเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับนี่ขอบประตูนะครับแกะดูเลยนะครับเนี่ย รายละเอียดนะครับจุดไหนที่สำคัญเราจะพาดูพาชมนะเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับนี่ไหมเนี่ยประตูหน้าฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คเดิมครบเลยนะอยู่เดิมๆนะครับไม่มีเฉียวไม่มีชนแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้เม็ดอาร์คอยู่เดิมนะครับ งามอีหลีนะครับ H-1 นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับคันนี้นะปี 2011 นะมาดูตรงนี้หน่อยผู้ช่วยมาดูรายละเอียดพวกนี้หน่อยเนี่ยนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับนี่แม่เบิ้งเอาเด้อเนี่ยดูเม็ดอาร์คนะ นี่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบเลยนะเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คโรงงานนะครับเบิ้งเอาคุณไหมนี่นะครับหลบไปผู้ช่วยหลบไป นี่นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยดูนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับอยู่เดิมครบอีหลีเด้บ่ตัวกันพูดไหมอ๋อโถงามคัก มานะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ ต่อไปจะพาดูพาชมห้องเครื่องนะมาดูนะครับว่ารถนะครับรถเดิมๆนะสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับนี่มาดูกันเลยนะครับสภาพห้องเครื่องนะครับเป็นหัวใจนะหัวใจหลักเลยหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันนะครับเครื่องยนต์นะนี่มาดูมาชมนะครับสภาพเครื่องยนต์นี่พูดไหมเปิดขึ้นมานี่โอ้ยใสกิ๊กครับใสกิ๊กตัวนี้ดูนะครับมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับนี่เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซล 174 แรงม้านะครับ เกียร์ออโต้ ดูสภาพเครื่องนะครับ ใสๆเลยสีแต้มสี mark ดูนะเอาซูมใกล้ๆนิดนึงนะนี่ไหมคุณนะครับ อยู่เดิมครบเลยนะครับ สีแต้มสี mark นะครับ คานหน้าซุ้มซอกเดิมดูเลย ไล่ดูเลยเนี่ยนะครับ คานหน้าหมุดดุมนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ขยับไม่ถอดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยดูนะน็อตแต่ละตัวหมุดดุมนะครับ คานหน้าฝั่งขวาเดิมนะนี่ดูเลยนะเนี่ยเบิ้งเอาน็อตนี่ไหมน็อตไม่ขยับน็อตไม่ตีงนะครับ แต่ละตัวนะมาดูน็อตฝากระโปรงนี่เบิ้งเอานี่ไหมนั่นนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งขวานะครับนี่เดิมไม่ขยับไม่ถอดไม่ตีงคิงนะเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนี่ขอบตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับ เดิมอีหลีครับนี่ครับคุณนะเนี่ยดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับเนี่ยตะขอบตะเข็บรอยเย็บต่างๆ ดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ มาจากโรงงานยังไงก็คงสภาพเดิมแบบนั้นเลยนะ แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ นี่ไหมป้อนงามอีหลีนะครับอ่ะมาดูฝั่งซ้ายบาดดินั่นเบิ่งเอานะครับซูมใกล้ๆนะเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่ถอดไม่ขยับไม่ตีงคิงนะครับเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ขยับสักตัวเลยดูนะเนี่ยแก้มซ้ายนะครับดูนะนี่ไหมซูมใกล้ๆเลยเนี่ยนะครับหัวน็อตแต่ละตัวนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องนะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ มาดูมาฟังนะครับ เสียงเครื่องยนต์ไปพร้อม ๆ กันนะ คันนี้เครื่องดีมากบอกเลยนะ พวกน่ะปะโถบู๊ยเครื่องแน่นๆครับคันนี้เครื่องแน่นๆเลย นี่ ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ไหม เครื่องนิ่งมากนะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับ ไม่มีเสียงเคกนะ อ่ะมาย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ย้ำเลยเครื่องยนต์ดีเซล 174 แรงม้านะครับคันนี้ 174 แรงม้านะอ่ะมาวิธีตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับนี่มาดูนะตัวนี้นะครับเรียกว่าแส้นะครับแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ดึงดูแบบนี้นะนี่ไหมดึงขึ้นมานะครับนี่ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำมันไม่มีกระเด็นนี่สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะเนี่ยซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับรถตู้อเนกประสงค์นะครับ S1 นะคันนี้นะครับ S1 นี่ไหมราคาเบาๆนะ400,000 กว่าบาทนะครับ400,000 กว่าบาทแล้วได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มมากเนี่ย ดูภาพรวมเลยนะนี่ไหมพูดนะสีสันรอบคันสวยงามนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับ สีเทานกพิราบอ่ะมุดดูใต้ท้องหน่อยผู้ช่วย นะครับ นี่ดูกันแบบนี้เลยครับ ดูกันรายละเอียดนะครับ ทุกซอกทุกมุม นี่นี่นะครับ นี่เป็นสภาพใต้ท้องนะเนี่ยช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีผุไม่มีก่อนนะป้านงามอิหลีนะครับงามคักงามแน่คันนี้บอกเลย รถสวยนะครับรถสวยพร้อมใช้งาน เปิดประตูฝั่งนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ล็อกแล้ว นะครับคันนี้นะครับใครนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ รถตู้อเนกประสงค์นะครับมาเลยนะได้คันนี้ไปคุ้มมากจริงๆนะครับเนี่ยดูนะเนี่ย ส่วนท้ายนะครับฝาท้ายนี่เปิดนะเดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนะเนี่ย ดูสีสันรอบคันนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ Hyundai H-1 นะครับเป็นรุ่น Deluxe นะครับเครื่องยนต์ 2.5 เนี่ยไหม ฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมสีสันสวยนะครับเนี่ยดูนะเนี่ยโช้คนะครับโช้คค้ำนี่ยังใช้งานปกติเลยนะปกตินี่นะรถหลายๆปีขนาดนี้นี่โช้คตายไปหมดแล้วนะครับมาดูขอบนะครับมาดูทีละส่วนนะนี่ไหมเนี่ยดูขอบนะครับขอบ ส่วนท้ายนะครับฝั่งขวานะขอบตะเข็บนะครับของเดิมนะดูเลยนี่นะครับเดิมกิ๊บเนี่ย เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับเดิมเดิมเลยอยู่ครบของเดิมโรงงานดูน็อตนะนี่ไหมน็อตฝาท้ายนะครับน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะมาดูฝั่งซ้ายป่ะนี่เบิ้งเอาเห็นไหมครับ นี่นะครับน็อตฝาท้ายฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับไม่ติงคิงดูตะเข็บนะครับเนี่ยขอบตะเข็บฝั่งซ้ายนะดูนะเนี่ยอยู่เดิมครบเลยนะครับ เอามาดูทีนี้ต่อไปนี่เบาะนะครับเบาะด้านหลังเป็นเบาะ3แถวนะครับตัวนี้พับนะครับ พับเลื่อนได้ดูวิธีนะนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าจะพับเบาะด้านหลังนะครับนี่พับแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะนี่เลื่อนเข้าไปได้เลยพุ่นน่ะเพิ่มพื้นที่นะครับเก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะนั่งก็สะดวกสบายนะครับเบาะด้านหลังนี่3แถวเป็นเบาะหนังเลยนะครับนี่นะครับพับแล้วก็นี่นะครับเลื่อนปรับนะครับเลื่อนได้เลยนะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของนะครับนั่งนี่สมาชิกหลายๆคนสบายมากคันนี้นะ คุ้มมากจริงนะครับราคานี้ 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 นิดๆนะเนี่ยดูนะครับที่ไหมอ่ะเดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อนนะครับภาพรวมนะ นี่นะครับดูสีสันนะครับสีสันรอบคันสวยเลยคันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทานกพิราบเครื่องช่วงล่างดีนะครับอ่ะมาดูนะครับ มาดูฝั่งนี้บัตรที่นี่นะครับเนี่ยประตูบานสไลด์นะครับประตูบานสไลด์2ฝั่งนะนี่ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับภายในสวยมากคันนี้บอกเลยเบาะหนังนี่ตึงเป๊ะเลยนี่ไม่มียุบไม่มีย่นเลยนะเบาะหนังนะเบาะหนังเดิมๆมากับรถแบบนี้เลยนะครับคุณแม่เบิ้งเอานี่นะครับ3แถวนะเบาะนี่นะครับเบาะเดี๋ยวพับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ อ้าวนี่นะครับเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้ปรับได้เนี่ยดูข้างในครับ ขึ้นไปเลยนะครับ นั่นนะครับนี่เป็นสภาพเบาะนะครับสภาพเบาะนี่ไหมเบาะหนังนะครับแต่ละแถวแต่ละตัวสวยมากสะอาดสวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับปรับนะปรับพื้นที่ได้ หลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับนี่อันนี้ นี่ฝั่งนี้เลื่อนมานะครับนี่ ตัวกลางนะครับเบาะกลางนี่ปรับได้อีกนะนี่มีที่วางของนะครับผู้ช่วยแผ่นขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับนี่นะครับตัวนี้ปรับได้นะนี่ปรับได้ขึ้นลงได้นะครับนี่ ถ้านะครับไม่ได้นั่งไม่ได้ใช้นี่ปรับนะครับ แค่นี้ดูเบาะด้านหลังนะครับ นี่เบาะด้านหลังนะครับ ก็ปรับได้นะ ปรับขึ้นลงได้เลื่อนได้นี่ดูสภาพนะสวยมากนะครับงามอีหลีสะอาดสวยงามตึงเป๊ะเลยนะเบาะนะมาดูตรงนี้นะครับ นี่เบาะนะครับเบาะส่วนนี้นะครับ นี่ก็ปรับได้นะนี่นะครับมีที่วางของเก็บได้เลยพับนะครับ ถ้าจะนั่งนะครับ นั่งน้อยๆไม่หลายคนนะเนี่ยปรับพับแบบนี้ได้นะครับ สวยมากคันนี้นะครับ บอกเลยรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนี่ลูกเล่นเยอะมาก <laughs> เนี่ยเวลาน้อยด้วยคันนี้นะ ต้องนะครับใช้เวลาเยอะเลยแหละ ถ้าเอาลูกเล่นเต็มเต็มครบๆนะนี่นะครับ เบาะนี่ปรับเลื่อนได้แบบนี้เลยนะครับ ป้างามอีหลีนะครับเนี่ยไหม Hyundai H-1 นะครับคันนี้ย้ำนะ Hyundai H-1 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้นี่นะครับดูนะปรับพื้นที่ได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการเนี่ยจะนั่งจะพับนะครับมาต่อไปนะครับนะมาดูตรงนี้ นะเม็ดอาร์คนะครับดูนะ เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับรถได้ความเดิมนะ นี่ไหมอยู่เดิมของเดิมโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คขอบตะเข็บรอยเย็บต่างๆนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคันนี้ นะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยคันนี้ไม่ผิดหวัง มาดูประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยเบิ่งเอาคุณนะ เนี่ยนะครับประตูนะบุด้านข้างเป็นหนังสีครีมนะครับ กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลดูเลยนะคอนโซลเดิมนะครับ ตกแต่งเป็นลายไม้แอร์แบ็กคู่นะครับ เกียร์ออโต้รันดีนะครับ ไม่มีสะดุดขับ สบายเลยเครื่องยนต์ดีเซลด้วยคันนี้นะครับ ได้ไมล์น้อย นี่ไหม เบาะภายในสวยจริงๆคันนี้ดูแลรักษารถได้ดีมากบอกเลยนะครับ แล้วดอน็อตนะไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบดูแผ่นเพจนะครับนี่ผมกำลังพาดูพาชมส่วนไหนที่สำคัญนะนี่ดูกันแบบนี้เพจเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาดูเม็ดอาร์คนี่ขอบประตูโอ้ยสายกล้องสายกล้องนะครับ ดูกันเลยนะครับนี่ไหม ดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะนี่เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับ ขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับคุณนะของเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวสายกล้องหล่นประคองไว้เฉยๆนะไม่ต้องกังวลนะครับนี่คุณนะเดิมแท้แน่นอนคันนี้นะครับ สีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ S1 มาเลยคันนี้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนโอ้ยงามคักงามแน่เอามุดดูใต้ท้องฝั่งซ้ายหน่อยนะครับ นี่ไหมนะครับรถตู้อเนกประสงค์นะครับ ครอบครัวใหญ่ๆ หลายๆ คนนะครับ เดินทางไกลได้สบายเลยคันนี้พูดนะช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีน้ำท่วมนะครับ โอ้งามขักงามขักซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนี่ไฟออกหูนะครับ ไฟเลี้ยวภาษีนี่ภาษีกันยานะครับ กันยา67นะปลายปีเลยหลังคาเดิมนะครับคุณนะขอบตะเข็บรอยซีลรอยเย็บนะครับ ของเดิมสวยมากนะครับคันนี้สีเทานกพิราบนะครับคันนี้เป็นสีเทานกพิราบนะครับ หน้าหลังเดิมได้ความเดิมนะครับ ได้ความเดิม เนี่ยใครชอบรถเดิมหารถเดิมราคาเบาๆด้วย400,000นิดๆนะครับ400,000นิดๆเท่านั้นนะอ่ะมานะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับ ที่เราพาดูพาชมนะสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Hyundai นะครับ Hyundai H-1 เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ปี 2011 นะครับ ปี 2011 ราคาเบาๆ 400,000 นิดๆนะครับ 400,000 นิดๆเท่านั้น ใครนะครับที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ 0956698777 นะครับ หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ